สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เอสุรภาชาแนลค่ะ วันนี้เอพาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาชมประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เทียนที่พวกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้เป็นประเภทแกะสลักนะคะของวัดแจ้งค่ะ วัดแจ้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทียนขนาดใหญ่นะคะที่กำลังขับเคลื่อน มานะคะ ตอนนี้ก็คือแห่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลมาดู ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เราไปดูคันต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นประเภทตีพิมพ์ นะคะ นี่เป็นประเภทตีพิมพ์ ของวัดอะไรเรามาดูกัน นะคะ อันนี้กำลังจะเคลื่อนต้นเทียนไปเนาะ นะคะ แบบนี้เรียกว่าประเภทตีพิมพ์นะ มาดูกันชัดๆเลยเขาทำแบบนี้นะคะ ลักษณะของการตีพิมพ์เนาะ วัสดุที่ใช้ก็สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้นะคะฝากคุณแม่นะคะ มาเที่ยว อ่า อันนี้คือประเภทตีพิมพ์ค่ะผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายกำลังที่จะ เคลื่อนต้นเทียนออกไปเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละ อ่ะไปได้เลยค่ะ สวยงามมาก อ้าว ไปดูนะคะ อันนี้อ่ะ เข้าไปดูพิธีข้างในกันเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าอยู่ในประเทศไทยนะคะบ่เคยเห็นประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ ช่องสุรภาชาแนลพามาเบิ่งเด้อค่ะ โอ้โหอลังการมากเลยค่ะ แห่เทียนสมกับคำขวัญจังหวัดอุบลราชธานีเมืองแห่งดอกบัวงาม แม่น้ำสองสีมีป่าแซบหลายหาดทรายแก่งหิน ทินไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบลค่ะนะคะ นี่ งามล้ำเทียนพรรษานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เข้ามาเบิ่งไกลๆกันเลยนะคะเด้อขออนุญาตใส่ภาษาบ้านเจ้าของค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย งามแห้งค่ะ แบบนี้เอิ่นว่าลักษณะของเทียนประเภทแกะสลักนะคะ ใช้ เอ่อการลงทุนนะคะต้นหนึ่งนี่มูลค่าก็หลักแสนเลยนะคะพี่น้องว่าสิได้เทียนงามๆแบบนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ งามแห้งค่ะอันนี้เป็นวัดสุทัศน์ค่ะวัดสุทัศน์เป็นประเภทเทียนขนาดใหญ่ค่ะ งามแห้งค่ะงามหลายนะคะ นี่ล่ะนะบ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวต่างชาตินะคะหลั่งไหลมาเบิ่งต้นเทียนของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นะคะอันนี้วัดสุทัศน์ค่ะนะวัดสุทัศน์นี่ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะและก็ได้รับรางวัลทุกปีค่ะ อ่าไปชมกันเลยค่ะงามแห้งค่ะโอ้ยพี่น้องนะคะเอกก็บ่เคยได้มาเบิ่งจักเทื่อหรอกค่ะเป็นคนอุบลอยู่แต่ว่าบ่เคยได้มาเบิ่งนะคะสิบสี่ปีแล้วนะคะ ที่เรียนอยู่ในเมืองแล้วก็ ไปเฮ็ดงานเนาะนะคะ งามแห้งค่ะนะคะจัง โอ้ยนะคะ เบิ่ง อยู่เบิดมือเบิดเว้นกะบ่เบื่อค่ะ มาเบิ่งด้านนี้ค่ะนะคะ นี่ก็งามคือกันค่ะประเภท ประเภทแกะสลักนะคะโอ้ยนะคะถ่ายทอดเอกลักษณ์ออกมาได้อย่างสวยงามค่ะนะคะอันนี้คือเอกลักษณ์ของคนอุบลนะคะได้ถ่ายทอดความเชื่อทางศาสนาออกมาทางต้นเทียนค่ะนะคะเวลาเข้าพรรษาเฮาสิบ่เวียนเทียนนะคะแต่ว่าเฮาสิมีการแห่เทียนค่ะ ไปชมไกลๆเลยค่ะ โอ้นะคะ อืมนะคะ โอ้งามแห้งค่ะ เป็นงานฝีมือสวยงามหลายค่ะ อันนี้โอ้นี่นะคะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะอำเภอนี้ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่นะคะของจังหวัดอุบลได้รับรางวัลประเภทแกะสลักนะ ต้องบอกเลยว่าสมกับคุ้มค่ากับรางวัลนะคะด้วยความงามความละเมียดละไมงานประณีตสวยงามมากเลยค่ะนะคะ สวยงามแห้งค่ะ นู่นค่ะอลังการในศาสตร์ไปไกลๆนะคะ บ่ธรรมดาค่ะ ไปเบิ่งค่ะ กำลังเขาจะเอามาเรียงว่างเรียงกันนะคะว่าประเภทต้นเทียนที่ได้รับรางวัล นะคะเขาก็จะเอามาวางเรียงเรียงกันให้ นักท่องเที่ยวนะคะหรือท่านผู้ชมเนี่ยนะคะที่มาชมได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ หลายแห้งค่ะพี่น้อง อลังการแห้ง งามแฮงค่ะ งามจนบ่รู้ว่าสิหาเบิ่งแบบนี้ได้หม้องใดนะคะ อันนี้โอ้เห็นแล้วค่ะนะคะอันนี้เป็นเทียนบ้านเกิดเจ้าของค่ะพี่น้องดีใจแฮงนะคะโอ้อำเภอบุณฑริกนี่ถือว่าได้รับรางวัลเทียนนะคะเทียนขนาดกลางนะได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะอ๋อนะนี่ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งเทียนขนาดกลางค่ะโอ้ยงามมากนะงามจนแบบสั่นเลยค่ะตื่นเต้นนะตื่นเต้นแฮงบ่คิดว่าอำเภอเจ้าของสิเก่งขนาดนี้นะคะเนาะอันนี้อำเภอเจ้าของค่ะนำเสนอค่ะนำเสนอค่ะนะคะจังใดก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับเอที่ช่อง Surapa Channel นำนะคะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ